สวัสดีครับผมนาโจจาไมก้านะครับนะหรือโจคอมมานโดนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ่อกระพงนะครับนะข่าวสามร้อยยอดนะครับ พื้นที่บ่อกระพงบ่อนี้ก็ประมาณ อ่า สิบไร่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนะก็มี ไซส์ดีพอสมควรครับ วันนี้นะครับนะผมก็มานำเสนอนะครับเหยื่อ กระดี่กัดกระเด้งนะครับนะ by คอมมานโดนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกระดี่กัดกระเด้งนะครับของผมครับ นะมีห้าสีครับนี่นะครับตัวนี้ นี่นี่สองสีนะครับนะน้ำหนักนะครับ สองจุดเจ็ด กรัมนะครับเบ็ด decoy นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เรามาลองนะครับว่าทุกพื้นที่นะครับไม่ใช่แค่บ่อขังนะครับนะตาม ทั่วไปนะครับนะเราก็มายก บ่อธรรมชาตินะครับนะลองดูนะครับนะวันนี้ก็โดนไปสองแต้มนะนะครับ ตัวนี้นะครับเรายก action ยกเราก็ นะครับจะยก เหนือผิวดินไม่มากนะครับนะเหนือผิวดินไม่มากก็ประมาณ คืบหนึ่งหรือฝ่ามือนะครับตัวนี้ นะครับ action ดีครับ action ดี ตัวนี้หาซื้อได้นะครับตามร้านค้าทั่วประเทศนะครับหรือกรุงเทพและปริมณฑลหาซื้อได้ที่นะครับร้านราชาเหยื่อปลอมกระสูบโทนนะครับติดต่อได้เลยนะครับเข้าไปนะครับมีจำหน่ายแน่นอนนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับไปหาไปซื้อได้นะครับราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับไปซื้อได้เลยนะครับตอนนี้นะครับขายดีเลยทีเดียวนะครับมาเป็นที่ต้องการของคอกระพงนะครับนะคอกระพงตัวนี้สีนี้กับสีดำจะขายดีนะครับนะลายไฟไทเกอร์ตัวนี้จะขายดี นะครับขายดีมากนะครับกัดดี นะครับตัวนี้นะครับผลงานติดตามผลงานได้นะครับนะในเพจนะครับราชาเหยื่อปลอมนะครับ นะคะให้ไปติดตามผลงานกันนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับกับกระดี่กัดกระเด้งครับนะครับ สวัสดีครับ